แม่พี่ฝากถือหน่อยน้อง
ถือถือ
โอเค
เป็นไงบ้างวันนี้
ครับ
เรามั่นใจในช่วงไหนที่เราดูว่าได้เปรียบเขาละ
เอ่อมั่นใจตอนประกบกันครั้งแรกเลยครับ
อ่ายกอะไรยกหนึ่งยกสองเหรอ
ประมาณยกสองครับ ประกบกันครั้งแรก
เรารู้ว่าพละกำลังเราดีกว่าหรือยังไงหรือเหลี่ยมจับเราได้เปรียบ มันมันมันรู้สึก
พี่พี่เหมือนเหมือนพี่เจอกันสามไฟต์แรก พี่แกจะมาดีกว่านี้ครับ
เออ จะแข็งกว่านี้
ใช่ครับ
อ๋อ แต่พอจับครั้งนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเราแข็งแรงกว่า
ใช่ครับ
แล้วจังหวะพลาดอะไรเนี่ยมันจะไปมีแผลได้ยังไงเนี่ย
เสียดายเหมือนกันครับ
เออยกอะไรยกสี่ปะ
ยกสามมั้งครับ
ยกสี่ยกสี่
ยกสี่ยกสี่ กลางยกสี่
ยกสี่
ยกสี่
กลางกลางมันเมาเมามึนๆหน่อยๆใช่ไหมร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์มันมีผลกับสภาพร่างกายเรามาก
ก็
มากน้อยแค่ไหน
แรกๆไม่กล้าเร่งเยอะเหมือนกันครับ
เออ
เพราะว่า
บีบลงมา
ใช่ครับ
ชูเจริญดาบรันสารคาม
ก็เก็บแรงไว้ปะทะกับพี่เขาถ้าพี่เขามาแรงเราก็จะแรงกลับอะไรแบบนี้
อ่าอ่า
แต่ถ้าพี่เขามาแบบเรื่อยๆเราก็ไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งตัวเองนะครับ
เห็นไฟต์ต่อไปเหมือนจะขึ้นรายการแล้วมั้งเนี่ย
ก็
ได้ยินได้ยินแว่วๆมาใช่ไหม
ก็ขอบคุณครับ
อ่า
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ดีที่เราคิดว่าทำได้แล้วก็น้ำหนักดีของเรา ตอนนี้
ก็ ดีสุดก็สี่สองเลยครับ
อ่าสี่เอ็ดบีบไปนิดนึง
ครับ ครับ
มีอัดฉีดมีอะไรไหม
ก็มีครับมี
มีอัดฉีดด้วยเหรอ
พี่ๆรอ
อ๋อ
อัดฉีดก่อนชกด้วยครับ
ก่อนชกเพราะว่าเราขึ้นมาเราก็ดูได้เปรียบตามสายตาเซียนเนอะ
ครับ ครับ
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเจอใครใช่ไหมไฟต์ต่อไป
ใช่ครับ
ครับ อ่ะขอบคุณใครหน่อย
ก็ขอบคุณอ่า ต้นสังกัดเลยครับ เพชรยินดีครับ ผมที่ดูแลรายการ ผมแล้วก็น้องๆในค่ายอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ขอขอบคุณพอรันนะครับ แล้วก็พี่ๆเทรนเนอร์พี่พลพี่อันอาจารย์แบงค์พี่น้องร่วมค่ายดาบรันสารคามครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนครับ
ครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาแหละ ถามนักมวยแล้วก็ถามเทรนเนอร์หน่อย พี่พี่พี่พลมือเป็นไรไหมฝากถือหน่อยครับ เป็นไงครับวันนี้มาสองเข้าวินหนึ่งพลาดเอ้ยเข้าวินสองเลยดิเป็นไง
ครับ ก็ตามเกมครับ
ทำไมทำหน้าขึมๆยังอะครับกลัวเขาไม่รู้ใช่ไหมครับว่าพยักหน้าขึม
ว่าปั๊บ ใช่ครับอ่าเขาต่อยตามตามที่วางไว้เลยครับตีนซ้ายหน้ากับกับเข่าข้างใน
ครับพี่ อืมเป็นไปตามแผนเป๊ะ
ตามแผนเป๊ะครับ ก็ไม่ต้องลุ้นมากค่อยๆกินไปเรื่อยๆกินไปทีละยกทีละยกแล้วก็ไป
ครับ
เร่งสามทีก็ขาดแล้วครับ
อืม แบบฟอร์มแบบนี้นี่พี่พลมองว่า ตอนนี้เขาเขาพีคสุดหรือยังครับชูเจริญ
ก็น่าจะยังไม่พีคสุดน่าน่าน่าจะสุดมากกว่านี้ครับ
ได้มากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ได้ได้กว่าเพราะก็ทำได้
อืมอืมอืม
วันวันนี้เขาก็ร่างกายก็ดีกับวินัยก็ดีทุกอย่างก็ก็ก็พร้อมหมด
ครับ ครับ อืม ตอนแตกยกสี่นี่กังวลไหมพี่
ก็ไม่นะ เพราะว่าดูแล้วมันมันไม่ลึกมันแล้วไม่ไม่ไม่อันตรายที่ไม่อันตราย
อืมมันอยู่ข้างล่างใต้ตา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงวันนี้สองคนวินเรียบเลย
มวย
กินกินนิ่มเลยวันนี้
ก็
บอกอะไรแฟนมวยหน่อยแฟนมวยตามเยอะเลยวันนี้
ดีใจ
ช่วยกันเชียร์ดาบรันสารคาม
ก็ ฝากช่วยเชียร์ค่ายดับรันสารคามด้วยครับ ทุกคนตั้งใจซ้อมทุกคนครับ แล้วก็มีวินัยด้วย และทุกอย่างจะมันจะออกมาแบบนี้ครับ สนุก
มีความสุข
ใช่ครับ
ยินดีด้วยครับพี่พลครับผมวันนี้เข้าวินสองคนรวดเลยขอบคุณมากครับวีรพลสหพรมหรือว่าวีรพลดาบรันสารคามครับอ่าแชมป์โลกนี่ครับบอยฉมวกทองไฟต์เตอร์มวยไทยเป็นไงบ้างครับวันนี้
สวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับ
หมดไหมหมดไหมไม่หมดก็เดินเดินได้ห้ายกเลยเนาะ
ครับ
ก็ดูว่าสภาพร่างกายก็ดีกว่าเดิมอย่างที่เราพูดจริงๆ
ดีกว่าเดิมครับ
รูปเกมเป็นไงบ้างวันนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เขาใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ใหญ่เนาะนี่ขนาดเราได้สองปอนด์นะนะ
ผมจะต่อยร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบพอ
อื มอืมอืมอืมสองปอนด์เป็นสองปอนด์ที่มันลงล็อก weight เขา
ถ้าเขามาร้อยสามแปดร้อยสี่สิบได้อยู่
อืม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 
ใช่ไหมที่เอาไปต่อยร้อยสี่ร้อยสี่สามผมทำแค่สองกิโลเอง
วะ อืม อ๋อเอาจริงๆน้ำหนักเก่งๆแล้วน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบใช่ไหมโอ้โหร้อยสี่สิบตัวชกเพียบเลยลดเหล็กได้ไหมเฮ้ยอยู่ค่ายเดียวกันจะต่อยกันยังไง <laughs> อ่ะโดยรวมวันนี้พอใจผลงานไหมน้อง
ก็ได้ครับ
ได้อยู่เนาะเพราะว่าห้ายกก็ดูไม่หมดเร่งได้ตลอด ปลายยกสี่เป็นไงได้ใจชื้นมาหน่อยนะสับศอกโชะเลย
รอบสองก็แตกพอดี
ศอกไหนศอกไหน โดนเต็มๆเลยไหมตอนนั้นมีความหวังไหมพอเห็นแตกแล้ว
วันนี้ก็แตกวันนี้ได้อยู่นี่มันแตก
อืมอ๋อแตกข้างล่าง ถ้าแตกข้างบนพอได้ลุ้น มีโอกาสจะเจอกันอีกไหมครับบอย
ไม่มีแล้ว
ไม่น้ำหนักเนอะ
ครับ
โอ้ของเราก็อันนี้เลือดเราเองปะที่หู
ไม่มีครับน่าจะไม่เตะกับผม
อืมน่าน่าจะเป็นเลือดชูเจริญหรือเปล่า
เพราะมันก็ไม่ได้ฟันผมนะ
ใช่ไหม
แต่นี่
อ๋อ ปีนิดหน่อย น่าจะจังหวะเบียดเสียดสีกันไป เป็นไงเป้าหมายตอนนี้สามสิบสามปีแล้ว ดูจากร่างกายวันนี้แล้วไปต่อได้ไหมน้อง
ได้อยู่
น้ำหนักตัวเองนะร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบ
ครับ ใช่ครับ
มีไหมในใจตอนเนี้ร้อยสามเก้าร้อยสิบที่เราคิดว่าชกกันสนุกแน่
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบแล้วแต่โปรโมเตอร์เนาะ
ครับ เสียงติด
ฮะ
เสียงอาทิตย์เสียงอาทิตย์
แสงอาทิตย์บ้าไปแล้ว อ่ะบอย
ได้อยู่นะแต่กันที่เตะ
ได้อยู่เหรอมวยสากลได้ไหม
ไม่เอา
โอเคครับบอยวันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้วแม้ว่าจะไม่ชนะนะ พูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับ
ขอโทษไปมันทุกคนนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมสู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
เสียดายที่พี่ห้าแสน
อืมอาชีพพูดถึงอาชีพหน่อยพี่เคพี่เคพูดถึงอาชีพหน่อย
ล้านก็ไม่ได้ครับล้าน
เคยได้อาชีพเยอะแบบนี้ไหม
นี่เป็นครั้งแรกนะ
เคยมากสุดเท่าไหร่
สองแสนครับ
นั่นคือได้หรือไม่ได้สองแสน
อืม
ได้ครับ
ได้เลยเหรอ
ได้แต่ว่าแต่วันนี้ห้าแสนมีแต่ตัวเลข
จะได้น้องหมูครับ
ไม่เป็นไรไฟหน้าเอาล้านไปเลยน้อง ครับผม สู้ๆครับฉมวกทองไฟต์เตอร์มวยไทย